สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาในที่แห่งใหม่นะครับ เป็นที่ใหม่ของทุกคนแต่เป็นที่เก่าสำหรับผมแล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับผมยกให้เป็น number one ของสถานที่ที่อยู่ในใจของผมเลยครับ ที่นี่เขาเรียกว่าห้วยตึงเฒ่าครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ และนี่นะครับเป็นบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นที่เก่าของผม และที่ผมยกให้เป็นสถานที่อันดับหนึ่งที่อยู่ในใจของผมก็คือ ที่นี่นั่นเองครับ ที่แห่งนี้มีเรื่องราวความสุขเยอะมากๆ ช่วงที่ผมไปเรียนอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลา 5 ปีเต็มนะครับ เรียนในเมืองด้วยครับ และในระหว่าง 5 ปี ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวในหลาย ๆ ที่ที่อยู่ในเชียงใหม่ แต่สถานที่สวยงามมักจะอยู่ไกลนั่นสิครับ เช่นดอยอินทนนท์ ดอยปุย ขุนช้างเคี่ยน ม่อนแจ่ม และแม่กำปองเป็นต้นครับ ถ้าจะให้ผมไปบ่อย ๆ ก็คงจะไปไม่ไหวครับ แล้วก็มีสถานที่หนึ่งที่ไปแล้วทำให้ผมมีความสุขไม่แพ้กับสถานที่อื่น ๆ เหมือนกันครับ นั่นก็คือที่นี่ครับห้วยตึงเฒ่า เป็นสถานที่ธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด ช่วงที่ผมไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ถ้าคิดสถานที่เที่ยวไม่ออกก็ไปที่ห้วยตึงเฒ่าครับ ผมมักจะชวนเพื่อนๆไปห้วยตึงเฒ่าบ่อยๆ จนทำให้เพื่อนๆไม่อยากจะไปกันอีกเลยครับ เพราะว่าถ้าคิดสถานที่เที่ยวไม่ออกนะครับ ผมก็จะจบที่ห้วยตึงเฒ่า คิดสถานที่ถ่ายรูปไม่ออกก็จะจบที่ห้วยตึงเฒ่าครับ คิดที่พักผ่อนหย่อนใจไม่ออกก็จบที่ห้วยตึงเฒ่า หาสถานที่รับประทานอาหารแบบชิลๆไม่เจอ ก็จบที่ห้วยตึงเฒ่าครับ จะไปจนกว่าจะเฒ่าครับ ให้มันสมกับชื่อห้วยตึงเฒ่าไปเลย สถานที่นี้เป็นที่โล่งกว้างครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีมากๆเลย มีหลากหลายมุมที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้นะครับ เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้เป็นโซนน้องแกะ แกะน้อยแกะใหญ่เต็มไปหมดเลยครับ และที่อยู่หน้าผมตอนนี้ก็เป็นแกะใหญ่นะครับ น้องแกะขนปุยครับ ไม่ว่าผมจะตีแรงแค่ไหนก็ไม่สะทบถึงหนังครับ มาที่นี่ผมชอบที่สุดคือบรรยากาศยามเย็นครับ เพราะว่าบรรยากาศยามเย็นที่นี่นะครับสุดแจ่มไปเลย ถ้าจะมาถ่ายรูปนะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ เพราะว่าแสงช่วงเช้ากับช่วงเย็นน่าจะสวยงาม แกะที่นี่นะครับก็เชื่องๆนะครับ นี่เลยกำลังกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อยครับ จริงๆที่นี่ก็มีหญ้าขายนะครับ เป็นหญ้าอีกแบบหนึ่ง อยากสัมผัสน้องแกะแบบใกล้ชิดนะครับ แนะนำให้ซื้อหญ้าครับ รับรองแกะจะมารุมเราเอง นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของห้วยตึงเฒ่าครับ เท่านี้ครับที่จะพาทุกคนมาดู เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะครับ